ชื่อสมจิตเผ่ากันทะอยู่บ้านไหมไซมงคลตำบลหนองลมอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะ เป็นโปลิโอมาแต่กำเนิดค่ะก็โดนเพื่อนล้อตลอดค่ะกระดูกขาผุ ก็ หักแล้วก็เดินไม่ได้ตั้งแต่อายุ17ค่ะรู้วันแรกที่ว่ากระดูกผุนี่ร้องไห้เลยค่ะว่าตลอดชีวิตจะเดินไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะมามีอาชีพเนี่ยไปไหนมีแต่คนว่าค่ะบอกว่าเนี่ยเกิดมาทำไมเป็นภาระของครอบครัวทำไมไม่ตายตั้งแต่ยังเด็กอย่างเงี้ยค่ะ ก็ท้อมากเลยค่ะตั้งแต่นั้นมาก็ฝึกทุกอย่างค่ะฝึกอยากที่มีรายได้ฝึกฝึกฝึกตอนนี้เขาเปลี่ยนจากตรงนั้นมาบอกว่าเราสามารถสร้างรายได้ด้วยตัวเองได้ค่ะก็ตอนที่ไปทำบัตรคนพิการนะคะเขาบอกว่าเนี่ยสามารถเอาบัตรนี้ไปกู้เงินที่พมจ.ได้ค่ะก็ไปขอกู้ก็กู้มา 20,000 ก็มาซื้ออุปกรณ์ซื้อทุกอย่างอะค่ะบางทีก็ท้อเหมือนกันเขาบอกว่าเราไม่ได้ทำเองเราก็มีภาพไงคะเอาภาพไปโชว์หรือว่าปักผ้าให้เขาเห็นเลยค่ะไปออกบูธก็นั่งปักเลยค่ะเนี่ยหนูทำเองนะขั้นตอนไงเขาถามเราก็ตอบได้หมดไงคะ ก็อยากขอบคุณกองทุนค่ะที่มีวันนี้ก็เพราะกองทุนเนี่ยค่ะที่ให้กู้มาให้ได้ มีอาชีพเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้เป็นภาระค่ะเรามีความสามารถหลายๆอย่างค่ะเราอย่าคิดว่าเรานี่แย่ที่สุดคนอื่นแย่กว่าเราก็มีมากเราต้องมองจุดนั้นด้วยค่ะ
คนพิการที่ได้รับเงินกู้จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็สามารถนำเงินกู้ตรงนี้เนี่ยไปขยายกิจการหรือต่อยอดการดำเนินการกิจการที่มีอยู่ในปัจจุบันได้ ทั้งนี้เพื่อความยั่งยืนในการประกอบอาชีพต่อไปได้ด้วยค่ะ